3-8 UL คัน MILESTONE ตกกุ้ง ตกปลาตีเหยื่อปลอม คันกาไฟเรียวๆเล็กๆ ราคาประหยัดครับ สวัสดีครับ ร้านเหยื่อตกปลาต่อ8ครับ วันนี้มีชุด UL มานำเสนอนะครับ เป็นชุด ตกปลาแบบ เวทไม่แข็งมากนะ อันนี้จะเป็นของ MILESTONE เวทเนี่ยก็จะเป็น 3-8 3-8 นี่ก็ยังถือเป็น UL อยู่นะครับ
Okay.
ก็พวกนี้ก็จะเป็นคันประเภทแบบ ตกปลาไม่ใหญ่มากอย่างเงี้ยนะครับ งาน ultralight ก็จะเป็น ตีเหยื่อปลอมได้ ตกกุ้งได้ ตกปลากดได้ ตีปลากระสูบอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนนิยมนะครับ ตัวนี้เราของเราจะมีทั้งหมด สองรุ่นนะ ก็จะมีเป็นของ DRAGON นะครับ แล้วก็จะมีของ MILESTONE จะมี2ตัว แล้วก็แต่ละรุ่นนะครับ อย่าง DRAGON เนี่ย เราก็จะมีสองระยะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคัน5ฟุตท่อนเดียว เวท 3-8
Okay.
ด้ามจะเป็นก๊อกนะ ตัวนี้จะเป็นด้ามก๊อก แต่งดิ้นสีเงินก็จะเป็นดำด้านกับเงินนะครับ วางไก5ตัว อันนี้จะมีเป็น5ฟุตท่อนเดียวนะครับน้ำหนักโอ้โหน้ำหนักเบามาก โดนกระสูบสักครึ่งโลนี่คันน่าจะย้วยมากเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น 5.7 ฟุต 2 ท่อนนะครับ อันนี้ก็จะถ้าวางเทียบกันก็จะยาวกว่ากันหน่อยนึง อันนี้จะเป็น 5.7 ฟุต 2 ท่อน ตัวไกด์เนี่ยจะวางไว้เพิ่มหน่อยเป็น 6 ตัว จะวางไกด์เป็น 6 ตัว
Okay.
พกพาสะดวกอันนี้ถอดแล้วเหลือแค่นี้นี่ เอาใส่ติดรถเนี่ยสบายเลยสำหรับคนที่ชอบงานแบบ หวานๆนะครับ ultralight อะไรอย่างเงี้ย ลองใช้กันดู ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ MILESTONE นะครับ MILESTONE ก็จะต่างจาก DRAGON ตรงที่ว่าด้ามจะเป็นด้ามยาง จะเป็นด้ามยาง EVA นะครับ ปัด shape มา เรียบร้อย แต่งดิ้นนะครับ ตัวนี้แต่งดิ้นแล้วก็มี foregrip ก็จะเป็น foregrip แต่งนะครับ foregrip ตัวลายของ foregrip ตัวนี้จะเป็นลาย Kevlar นะครับ ก็จะมีสองระยะเหมือนกัน ก็จะเป็น5ฟุตท่อนเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น 5.7 ฟุต 2 ท่อน 5.7 ฟุต 2 ท่อนนะครับ 2 ตัวนี้ weight เดียวกันนะครับ38 UL เลย 38 มาดูรอกที่เราเอามาประกบกัน ตัวนี้ Smart 05 <laughs> อันนี้ก็คือตามที่คนทั่วไปรู้จักก็คือเบอร์ 500 นะครับ เป็นรอกแบบแนวตัวเล็กๆ เล่นปลาไม่ใหญ่อย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะนิยมเอาไปตกกุ้ง ตกปลากด แล้วก็พวกตีกระสูบหน้าฝายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีทั้งหมด4 บวก 1 ลูกปืน เห็นเปล่าวะ4 บวก 1 ลูกปืน ส่วนขาก็ knob ก็จะเป็นไม้ครับ knob ก็ถือว่าไม่ได้เล็กมากจับกระชับมืออยู่ body ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น กราไฟต์นะครับ body พวกนี้จะเป็นกราไฟต์ทั้งหมดเลย ส่วน spool จะเป็นอลูมิเนียม ได้ยินเสียงเนาะเจ็บแล้ว ส่วนสีก็จริงๆเขาทำเฉดมาว่ามี3เฉดนะครับ มีออกดำก็คือตัว spool เนี่ยออกดำ นะครับ แล้วก็ตัวสีส้มเนี่ย มันก็คือตัว ทำตัว spool ออกมาเป็นสีทองแดง นะครับ และตัวหนึ่งก็คือสีเหลือง สีเหลืองนี่ก็คือว่าเขาจะทำ spool ออกมาแนวสีทอง ก็จะต่างกันนิดเดียวไม่รู้จะทำสีมาทำไม มาดูเรื่องราคากันนะครับ เอารอกก่อนเลยดีกว่า รอกสมาร์ท 05 ราคา 300 บาท 300 บาทนะครับ ส่วนคันนะครับ คันDRAGON 5 ฟุตท่อนเดียว ราคา 430 บาท แต่ถ้าเป็น 5.7 ฟุต 2 ท่อน ตัวนี้ 450 บาท เพิ่มมา 20 นะ ส่วนคัน
Okay.
MILESTONE นะครับ 5 ฟุตท่อนเดียว ราคา 470 บาท แล้วก็ 5.7 ฟุต 2 ท่อน ราคา 490 บาท ถ้าลูกค้าซื้อเป็นชุดนะครับ หรือว่า 2 ชิ้นขึ้นไป ทางร้านเราจัดส่งให้ฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคัน 2 คัน หรือรอก 2 ตัวเงี้ย เราจัดส่งให้ฟรีเลย แต่ถ้าลูกค้าซื้อท่อนเดียวนะครับ ก็จะเสียค่าจัดส่งแบบโอนเงิน 40 บาท เก็บเงินปลายทาง 80 บาท ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับ 888 ขายส่งเหยื่อตกปลา และอุปกรณ์ปลายสายปราจีนบุรี เราจะนำสินค้าราคาประหยัดนะครับ คุณภาพดีมานำเสนอให้กับนักตกปลาทุกๆท่าน ขอบคุณครับ